วิวาห์อลเวง โดยทิพเกสร บทที่สิบห้า เขาออกมาจากบ้านบัวริน ค่ำคืนของการเสพสุขสิ่งที่เคยๆไม่ได้เติมเต็มให้เขาแต่อย่างใด เมื่อรุ่งอรุณมาถึง เขาก็ยังรู้สึกว่าตัวเองว่างเปล่า อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันว่าง มันเงียบ และเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนไป เขาเคยพอใจในตัวบัวริน หลังๆมานี่เขากับหล่อนก็คบหากันลึกซึ้ง จนหล่อนคาดหวังว่าเขาจะขอหล่อนแต่งงาน แต่เขาก็ลังเลมาตลอด ไม่ใช่เพราะแม่เขา ต่อให้หล่อนถูกใจแม่เขาก็ไม่ใช่เรื่อง จะมาบีบเขาได้ เพราะนั้นไม่ใช่เขา คนอย่างเขาหากไม่มีใจเออออด้วย มาจ่อหัวแล้วลั่นไก เขาก็ยังเลือกที่จะตายมากกว่าอยู่ โดยที่เขารับสภาพไม่ได้ ความดื้อรั้นของเขาประจักษ์แจ้งกับคนใกล้ชิดมาตลอด บัวรินขยันขยอให้เขาอยู่ต่อกับหล่อนอีกวัน ไม่ได้ต้องไปทำงาน แต่วันนี้บัวรินว่าง ผมไม่ว่างอยู่ไม่ได้ แล้วเย็นนี้ล่ะคะ ให้ไปรับไหม ไปทำไม ก็เราจะได้อยู่ด้วยกันอีก ผมจะกลับไปนอนบ้านแม่ คุณซ่อนใครไว้ที่นั่น เปล่า โกหกหรือเปล่าคะ เขาไม่พอใจขึ้นมาทันที ชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาตรวจสอบ เขารับไม่ได้ มันออกจะเกินไปสักหน่อย เขาเลยปั้นหน้าเคร่งจัดจนบัวรินต้องหุบปากไม่เซ้าซี้เขาอีก แต่ก็รำพันว่า คุณน่ะ เหมือนไม่มีหัวใจกับบัวรินเลย คนรักกันแบบไหนคะ ทำท่าเหมือนจะต้องชีวิตส่วนตัวไม่ได้ ชีวิตบัวรินน่ะนะ มีอะไรก็เปิดกับคุณหมด เปิดตัวก็ตลอด เปิดใจก็ไม่มีเหลือ คุณสิ ไม่เคยให้เท่ากับที่บัวรินให้คุณ รู้สึกว่าผมโหดร้ายไปไหม เขาถามเสียงเรียบ ถามทำไม ก็ถ้ารู้สึกแบบนั้น ผมก็อยากจะแฟร์ๆให้บัวรินแยกไป ผมเองก็จะไม่มากวนอีก โธ่ บัวรินโผผวาเข้ามากอดเขาเอาไว้แน่นเลยทีเดียว ซุกหน้าลงกับอกเขา หล่อนคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่หล่อนคงจะทำไม่ได้ หล่อนรักเขาทุ่มเทให้เขา บัวรินอยากจะแต่งงานกับเขา เพราะการแต่งงานนั้นคือการแสดงสิทธิ์ ไม่เหมือนอย่างทุกวันนี้ที่เขาไปไปมามา เขาวูบวูบวาบวาบแวบได้ให้หล่อนเป็นฝ่ายทุรนทุรายตามล่าตัวเขาในยามโหยหาบัวรินนั้นเคยไปด่าผู้หญิงที่หล่อนเห็นว่ามาเกาะแกะกับเขามาแล้วหลายรายหล่อนถือว่าหล่อนทำหน้าที่ของตัวเองแล้วหล่อนต้องทำหล่อนคิดอย่างนี้หล่อนจะแสดงตัวเพื่อประกาศบอกโลกว่าเขาเป็นของหล่อนและหล่อนไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนไหนมาแตะต้องเขาอีก ไปละเขาพยายามผลักไสหล่อนออกห่าง เสื้อยับหมดกันพอดี กินข้าวกลางวันกับใครคะ ก็ยังไม่รู้ อย่าไปกินกับผู้หญิงนะ บัวรินผมไม่อยากให้ทำอย่างที่เคยทำอีกผมรับไม่ได้สัญญากับผมแล้วไม่ใช่หรือจับได้ไหม แต่ใจบัวรินจะขาด ไม่ขาดหรอก คุณไม่รู้ไม่มีวันรู้ว่าบัวรินรักคุณแค่ไหน ผมรู้ จริงเหรอคะ ขอบใจที่รักผม เขาบอกแล้วจากไป บัวรินห่อไหล่เข้าหากัน พอไหมนั่นหญิงสาวถามตัวเองแค่คำขอบใจ และหล่อนก็ต้องยอมรับสภาพความสัมพันธ์อย่างทุกวันนี้นะหรือหล่อนจะมีโอกาสมากกว่านี้อีกหรือเปล่า เหมือนเขาอยู่ห่างเกินเอื้อมทั้งที่เอื้อมมือก็แตะต้องตัวเขาได้แล้ว ความรักไม่ได้มีแต่น้ำผึ้งมันมียาพิษอยู่ด้วยจริงๆ หล่อนได้ดื่มกินน้ำผึ้งก่อนเสมอ เหมือนจะเอาไปรองกระเพาะไม่ให้เปราะบางไปก่อนจะต้องซดยาพิษตามลงไป หล่อนจึงยังไม่ตายแต่เหมือนครึ่งเป็นครึ่งตายบัวลินไม่รู้เลยว่าหล่อนจะต้องเผชิญสภาพแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนหล่อนไม่มีทางออกเลย หญิงสาวเดินเข้าบ้านทิ้งตัวลงนอนแผ่กางแขนกางขาออกสบายๆ มองเพดานห้องราวกับเป็นสิ่งที่งดงามยิ่งยวดแล้วหล่อนก็ได้ยินเสียงเด็กข้างบ้านร้อง เสียงเด็ก หล่อนทะลึ่งพรวดมานั่งดวงตาแวววับขึ้นทำไมหล่อนไม่คิดเรื่องการมีลูกน่ะหนอ พอกันทีกับยาคุม บัวลินลุกแล่นไปจัดการวางแผงยาคุมที่มีลงถังขยะ แล้วยักไหล่เล็กน้อย บายบาย หล่อนส่งจูบลาให้อีกด้วย แล้วก็จะต้องบอกให้เขาเลิกใช้คอนดอม หากมีลูกเขาอาจจะยอมรับหล่อนก็ได้แต่อีกความคิดหนึ่งก็แทรกขึ้นมา ทุกวันนี้หล่อนมีงานทำเพราะหล่อนเป็นนางงามเก่าและหล่อนยังหุ่นดีหากหล่อนท้องหากหล่อนมีลูกร่างกายของหล่อนจะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวันก่อนหล่อนเปิดหนังสือเห็นแม่สาวนักร้องคนดังระดับโลกที่ตั้งท้องหลังคลอดแล้วก็ยังอวบอ้วนจนน่าเกลียดหล่อนวิ่งไปหน้ากระจกเงาเพราะอยู่คนเดียว บัวรินก็เลยเปลื้องผ้าออกหมด ดูเรือนร่างตัวเองหล่อนสูงและมีสัดส่วนหุ่นนางงามที่มีอกเอวคอดและสะโพกรับกับอกและเอวไม่ใช่หุ่นนางแบบที่ทุกส่วนจะต้องเล็กเข้าไว้ก่อนถึงจะใส่เสื้อสวย หล่อนเอามือวางที่หน้าท้องอันแบนราบ เคยภูมิใจนักหนากับส่วนนี้ เพราะผู้หญิงที่มีหน้าท้องยื่นหาความน่าดูได้ที่ไหนกันเล่า น่าเกลียดจะแย่ บัวรินรับไม่ได้ หากหล่อนจะเป็นแบบนั้น แต่ที่หล่อนมีเรือนร่างแบบนี้ ก็ต้องอาศัยความอดทนสูงเป็นหนักหนา ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ ไม่เลย มันยากมาก ไหนจะต้องคุมอาหารงดของโปรดปรานทั้งหลาย อย่างไอศกรีมช็อกโกแลต นั้นเรียกว่าปีละหนสองหนอย่างมาก ของหวานก็แค่แตะๆผ่านลิ้นมากกว่าจะตักเอาตักเอาเข้าปาก ของมันต้องเขี่ยทั้งหมด หากกินอาหารจานด่วนของโปรดอย่างส้มตำ แน่แล้วว่าหล่อนต้องงดคอหมูย่าง ไก่ย่าง งดข้าวเหนียว เพราะข้าวเหนียวก็ทำให้อ้วนได้ หล่อนเคร่งครัดกับตัวเองมาหลายปี เรียกว่าพอประกวดนางงามแล้วชีวิตการกินของหล่อนอดอยากไปมาก อดอยากต้องทน เพราะอยากมีหุ่นงาม ไม่อยากเสียหุ่นดีๆไป ไม่เหมือนตอนที่ยังอยู่ในหมู่บ้านอันไกลห่าง ออกไปจากอำเภอสุดเขตแดนตอนนั้น อดเพราะไม่มีอะไรจะกิน บัวรินจำได้ว่าเคยมีแต่ไข่ต้มใบเดียวทั้งบ้าน ครอบครัวของหล่อนเคยอดอยากขนาดนั้น หากหล่อนไม่ได้มาประกวดนางงาม ให้ความอดอยากของพ่อแม่และน้องๆ ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ครอบครัวหล่อนกินดีอยู่ดีขึ้น เพราะหล่อนกลับไปจุนเจือ หล่อนเป็นคนกตัญญู ก็ถูกสอนมาแบบนั้น แต่กลับเป็นว่าหล่อนหาเงินได้ แต่กินตามใจปากอีกไม่ได้ พี่เลี้ยงที่ยังดูแลหล่อนอยู่ จะว่าอย่างไรบ้าง หากหล่อนคิดจะมีลูก จะโกรธหล่อนไหม หล่อนมีพี่เลี้ยงเป็นผู้ชายหัวใจสาว เขามีคนต้องดูแลหลายคน ก็ล้วนแล้วแต่สาวงามที่เคยผ่านเวทีประกวด เขาหางานให้ ก็งานเกี่ยวกับความสวยความงาม เขาประสานงานกับเพื่อนเขาที่มีกิจการโมเดลลิ่งของตัวเองในกรุงเทพอีกด้วย เขาดูแลเด็กของเขาทุกคนอย่างดี ทุกคนมีงานทำ และเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ไป กับหล่อนนั้นเขามักจะตักเตือนบ่อยมาก เพราะเขาไม่เห็นด้วยที่หล่อนคบหากับชาวี ผู้ชายคนนั้นไม่ได้จริงจังกับเธอ หากต้องการเงินก็เรียกไปเลย แต่หล่อนยอมรับไม่ได้ การเรียกเงินจากชาวีก็เท่ากับหล่อนเป็นผู้หญิงบริการน่ะสิ หล่อนเต็มใจให้แก่เขา แล้วหล่อนรู้ว่าจะบอกเขาเรื่องหล่อนคิดจะมีลูกไม่ได้เป็นอันขาด แต่หล่อนก็พอจะมีหวังขึ้นมาบ้าง หล่อนจะพูดกับเขาคืนนี้ถึงชีวิตใหม่ๆ เขาไม่น่าจะปฏิเสธ ผู้หญิงที่อยากเป็นแม่น่าจะได้รับการตอบสนอง เพราะความเป็นแม่นั้นยิ่งใหญ่มากนายขาบมาทำหน้าเหมือนหล่อนกำลังจะไปผจญภัยสุดขอบโลกกระนั้น หญิงสาวเลยหัวเราะชอบใจ ไม่เห็นจะขำเลยครับ แกท้วง ตกลงจะออกไปจริงๆหรือครับ ก็ไปสิ ไปทำไมคนเดียว เพราะฉันเชื่อใจว่าดูแลตัวเองได้ปลอดภัย ไม่เอาน่าทำหน้าแบบนั้นทำไม นี่มายืนส่งฉันหรือ หล่อนลดเสียงเบาลง ลุง ฉันน่ะยี่สิบสามแล้วนะ คุณหนูยังเด็ก ก็มัวแต่เรียกคุณหนูอยู่นี่แหละ ฉันก็เลยไม่โตสักที คุณหนูไม่ใช่คนที่นี่ เที่ยวไปตามใจตัวมีแต่อันตราย น่า ฉันดูแลตัวเองได้ นอกจากจะอายุมากแล้ว ฉันก็มีผัวแล้วนะ คุณหนู นายขาบร้องตาพองทีเดียว พูดน่าเกลียดไม่อายหรือครับ อายใครล่ะ มีคนได้ยินเข้าก็ไม่งาม ฉันรู้ว่าคงจะรู้กันไปทั่วหมู่บ้านแล้วมั้ง หล่อนสันนิษฐานไม่มีท่าทีสะทกสะท้าน อย่าทำหน้าแบบนั้นเลย คุณหนูนี่ร้ายนัก ฉันไม่ดัดจริตลวงโลกอยู่หรอกว่าสาวโสดสนิท เผื่อนายวีไม่จริงจัง หล่อนยักไหล่เล็กน้อย เอาน่าคอยดูไปแล้วกัน เขาจะมาหาฉันเอง อย่าเพิ่งวางใจครับ ตอนนี้เขาก็หายไปแล้ว เขาจะต้องมา น้ำเสียงของหญิงสาวเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ เขายังไม่พอหรอก เพราะหล่อนเชื่อว่าเขาผละไปจากหล่อน ก่อนที่เขาจะได้จนพอใจ หล่อนพอรู้จักนิสัยของผู้ชายอยู่บ้าง แต่ลึกลงไปใต้ความเชื่อมั่น ที่ทำให้หล่อนดูเป็นผู้หญิงกระด้าง ก็คือความกลัวเหมือนกัน เว้นแต่ทิพเกสรไม่เคยให้ความกลัวขึ้นมาครอบงำหล่อนเอาไว้ หล่อนตัดบทว่า รถเสียเวลาเพราะฉันไปละ แล้วจะกลับมากับรถตอนค่ำๆ ลุงบอกสองสาวด้วยนะว่าไม่ต้องทำกับข้าวไว้ ฉันจะซื้ออาหารสำเร็จรูปมาด้วย นายขาบเดินอ้อมไปสั่งคนขับรถให้ขับดีๆ แล้วทิพเกสรก็นั่งข้างหน้าคนเดียว โดยไม่มีผู้โดยสารคนไหนมาประกบหล่อนเลย นี่ฉันต้องจ่ายสองเท่าไหมนี่ หล่อนถามอย่างมีอารมณ์ขันกับเด็กหนุ่มคนขับ ไม่ต้องครับที่นั่งพิเศษ ทำไม ผมไม่เก็บเงินคุณนาย ได้ไง เดี๋ยวคุณนายแม่เอาตาย คุณนายแล้วยังมีคุณนายแม่อีกคน ไอ้คุณนายน่ะรู้แล้วว่าเรียกฉัน แต่คุณนายแม่น่ะใครล่ะ ก็แม่นายวี มาเกี่ยวอะไรด้วย รถนี่เธอค้ำประกันซื้อให้ งั้นหรือ หล่อนรับรู้แล้วค่อยหันมาสังเกตคนขับอีกหน เพราะเห็นตัวเล็กนัก อายุเท่าไหร่นะเธอ ยี่สิบแล้ว ถึงแน่นะ ถึงสิ แล้วมีใบขับขี่ไหม ไม่มีคำตอบ มีไหม ก็คงจะมี แปลว่าอะไร ยังไม่ได้ทำ ตายแล้ว แล้วขับรถนี่ได้ยังไง ฝีมือมั้ง คำตอบนั้นฟังซื่อมากกว่าจะกวน หญิงสาวเชื่อแบบนั้น ไม่รู้จะเชื่อได้หรือไม่ว่าพูดจาไปเอง แต่หล่อนไม่น่าจะมองตรงนี้พลาดไป และชาวีก็คนที่นี่ด้วย หรือจะเป็นสภาพปกติของคนที่นี่ พูดจากันประหลาดออกจากกวนๆ คุณนายขับรถได้ไหม ได้ แล้วหล่อนก็เอะใจร้องถามกลับ ทำไมล่ะ เผื่อเข้าเมืองไปแล้ว จะให้คุณนายขับ ตำรวจจะได้ไม่มากวน ให้ฉันขับนี่นะ ขับง่าย ฉันรู้จักถนนหนทางที่ไหนกันเล่า แล้วคุณนายจะไปทำอะไรในเมือง หางานทำ หางาน ใช่ หางานทำไม ไม่ทำงานแล้วจะเอาอะไรกินล่ะ นายวีไปไหนซะ ทำไมไม่ให้เขาเลี้ยง มาอีกคนแล้ว หญิงสาวร้องอยู่ในใจ ค่านิยมของคนชนบทหรือมีผัวเพื่อหาเลี้ยง ไม่ได้หรอก ฉันกลัวตัวเองเป็นง่อย ไม่เป็น ยืนยันเสียงขึงขัง ก็ทำงานบ้านไปสิ จะหางานเสริมก็ได้ มีทอผ้า หรือไม่ก็เลี้ยงหมู แฟนผมเลี้ยงหมูนะ เพิ่งตกลูกมาหกตัวแน่ แฟนหรือเมีย หน้าที่หันมายิ้มนั้นยังดูอ่อนแท้ๆ แล้วก็ตอบอ่อยๆ เมียน่ะ มีเมียแล้วอายุเท่านี้เนี่ยนะ ยี่สิบไม่มีเมียก็แย่แล้ว น่าจะเรียนหนังสืออยู่ เลิกเรียนมาหลายปีแล้ว ทำไม ไม่มีเงินแล้วก็โง่ ไม่ได้ทุนเลยต้องเลิกเรียน แต่ก็ดีเรียนแล้วปวดหัว คิดอย่างนี้สิน่า อ่านออกเขียนได้พอแล้ว คุณนายแม่ก็หางานมาให้ทำ มีคนมาสอนโน่นสอนนี่ตลอด ฉันเองก็ซ่อมรถได้นะ แล้วเมียอายุเท่าไหร่ ทิพเกสรเริ่มซักกลับ ทำท่าอ่อนใจนัก ยี่สิบได้ไหม สิบหก หล่อนตาค้าง สิบหกแน่นะ แน่สิ ยังละอ่อน สวยนะ แล้วก็ขยันเลี้ยงหมูก็เก่ง เออดี ทิพเกสรนึกในใจ มีเมียเพราะเลี้ยงหมูเก่ง ไปเที่ยวที่บ้านสิ ไปดูว่าเลี้ยงหมูยังไง ได้ลูกหมูมาหกตัว แล้วเธอมีลูกหรือยัง กำลังท้องอยู่ แต่ไม่เอาเท่าลูกหมูนะ เลี้ยงกันแย่ จะตายซะก่อน เดี๋ยวนี้หาน้ำข้าวยากแล้ว เพราะใช้หม้อหุงข้าว มีอารมณ์ขันเสียด้วย คุณนายล่ะจะมีลูกกับนายวีไหม ฉันยังไม่คิด แต่มีกี่คนก็ได้ นายวีมีเงิน คุณนายแม่ก็รวย คุณนายเองก็มาจากกรุงเทพคงจะมีเงิน ฉันไม่มี ถึงต้องไปหางานทำ จะไปทำงานในเมืองเหรอ แล้วจะพักที่ไหน แปลว่าจะไม่อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม จะไปกลับ อ้วกแตกแน่ๆ ฉันจะหารถสักคัน หรือไม่ก็ไปกับรถเที่ยวเช้ามืด แล้วกลับกับรถของเธอ คุณนายจะทำได้สักกี่วัน หนทางมันไม่ไกลมากก็จริง แต่ทางยังไม่สะดวก หากฉันเป็นนายวีนะ ฉันไม่ยอมให้คุณนายไปหางานทำ จะให้อยู่บ้าน ฉันเรียนหนังสือมานะ ผู้หญิงพอมีผัวก็ดูแลผัว ดูแลบ้านให้ดีก็พอแล้ว หล่อนอยากจะเอามือตบปากเจ้าคนอายุน้อยกว่า แต่กดขี่ผู้หญิงคนนี้เสียนัก แต่ติดขัดว่าขับรถอยู่ แถมยังพูดออกมาเพราะถูกครอบงำมาแบบนี้ มันเป็นความเชื่อมันเปลี่ยนแปลงกันยาก หล่อนจึงนิ่งไป และหล่อนก็แยกจากรถไปยืนคว้าง หล่อนตั้งใจมาหาเพื่อนคนหนึ่งและคิดว่าน่าจะขอความช่วยเหลือเรื่องงานได้ แต่หล่อนก็ไปไม่ถูก สุดท้ายหล่อนก็ต้องเดินย้อนไปที่รถสองแถวที่ยังจอดอยู่ที่เดิม และก็ต้องรอจนกว่าจะถึงเวลากลับที่หมู่บ้าน นี่เธอชื่ออะไรนะ สน ฉันจะต้องกลับเที่ยวหกโมงเย็นใช่ไหม ใช่ งั้นไปด้วยกัน ไปไหน ไปบ้านเพื่อนฉัน ที่ไหน เดี๋ยวนะ หล่อนเอากระดาษออกมาคลี่ดูแล้วส่งให้ ไปถูกไหมไปตามถนนนั่นน่ะ แถวนั้นบ้านริมปิง บ้านคนรวยๆ ก็พวกเขารวย มีเชื้อมีสาย ไปหาเพื่อนหญิงหรือเพื่อนชาย หล่อนค้อนขวับ แล้วมาซักทำไม เป็นอะไรกับฉันล่ะ ฉันจ้างมีหน้าที่ขับก็ขับไป และเมื่อชาวีขับรถสวน เขาก็มองจนเหลียวหลัง เขาจำรถคันนั้นได้ เป็นรถจากหมู่บ้าน จำเจ้าสนตัวกระเปียกนั่นได้อีก ก็เด็กที่แม่เขาจุนเจือกันอยู่ แต่ผู้หญิงที่ไหนนั่งหน้านวลอาแหลมไปกับเจ้าสน ก่อนที่จะนึกได้ ทิพเกสร เขาตะโกนออกมา เบรกจนรถหลังตะโกนด่าลั่น เขาเบรกเพื่อมองหาทางกลับรถ ตามสองแถวนั่นไป แต่เขาก็ตามไม่ทัน ทิพเกสรมาในเมืองอย่างนั้นหรือ หล่อนมาทำไม หรือหล่อนจะกลับกรุงเทพ ชาวีคิดอย่างวุ่นวายใจไปหมดแล้ว แล้วนี่เขาจะตามหาหล่อนได้ที่ไหน หรือจะต้องขับรถวนหาสองแถวนั่น รอบเมืองซะแล้ว